ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันยิยิแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่ยืน
เป็นไงบ้างเพื่อน
แสบจมูกแสบตา
แสบตรงเนี้ย
เออตรงหนวด
แสบตา
แบกอยู่กำลังกินกล้วยในป่านั้นหากล้วยยากมากเขาโยนมาเราก็หยิบ อร่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าแดดทั้งนี้แหละไปเร็ว
ชาบูชาบูไอ้สัตว์ด้านขวาได้แล้ว ช่วย
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
จัดไว้ใหญ่ผู้หญิงอะไรกาโต ไอ้ ไม่ได้เจอไม่อะไรสวยเลย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแบกด้วยนะครับ <laughs> วันนี้พบกับแสงอาทิตย์ในยามเช้านะครับของเขาชนไก่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงนะครับผมหลังจาก ขึ้นอย่างหงนะครับ กับอีกครึ่งทางยังมา
มื้อสุดท้ายที่เขาชนไก่
ลงมาเราได้กินปะ
ได้ดิ
มื้อสุดท้ายที่เขาชนไก่มันก็แปลว่า
อ้าวที่ไหน
อ๋อมีมื้อสุดท้ายที่เขาชนไก่
มันต้องบอกว่า มื้อ เขาบอกว่าอาหารครั้งสุดท้าย
ที่กูจะซื้อกินที่เขาชนไก่
ฉันพูดจริงจริง เธอมีเสน่ห์ มากมาย ไปไหน อยากจะได้แอบเอง